ส่องดาราปาร์ตี้วันเกิดสุดหวานน้ำตาลเรียกพี่ต้องยกให้พวกเธอ ช่วงนี้เป็นช่วงวันเกิดของเหล่าคนดังหลายคน แต่ละคนเขาก็จัดปาร์ตี้วันเกิดกันสุดเลิศ มีทีมงานที่แตกต่างกันไป แล้วแต่สไตล์ความชอบ แต่นอกเหนือจากทีมงานสุดเลิศและก็เราเพื่อนที่มาร่วมแสดงความยินดีแล้ว ก็จะต้องมีไฮไลท์สำคัญภายในงาน ที่ทำเอาแม้แต่เค้กวันเกิดที่ว่าหวานแล้ว ยังดูจืดลงไปเลย เมื่อมีเซอร์ไพรส์จากหวานใจ ที่ตั้งใจจัดโชว์พิเศษ เพื่อนำมาให้คนพิเศษในวันสำคัญของพวกเขา มาดูกันว่าโมเมนต์สำคัญของแต่ละคน เขาจะหวานซึ้งโรแมนติกขนาดไหน ขอเริ่มจากซูเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภา ที่เพิ่งจะฉลองครบรอบวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีไปหมาดๆ กับบรรยากาศภายในงานที่หรูหราสไตล์อั้ม ด้วยดอกไม้สีสันสดใสหลากชนิด เพื่อนๆที่มาร่วมงานต่างก็สวมใส่ชุดลายดอกไม้สีสันสดใส แต่ว่าแน่นอนว่าไฮไลท์เด็ดก็อยู่ที่หนุ่มแอมพิธาน วันเกิดแฟนสาวทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไง งานนี้หนุ่มแอมก็ขอโชว์ความหวาน ด้วยการพูดออกไมค์บอกกับสาวอ้ำว่า รักมากอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำเอาเพื่อนๆต่างก็กรีดร้องเฮกันใหญ่ งานนี้ก็ยังมีซีนหวานที่ใครหลายคน ดูแล้วต้องยิ้ม ดูแล้วต้องประทับใจตามกันไป ทำเอาอดคิดไม่ได้เลยค่ะว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีกันสักทีเนี่ย
รักมาก ตีตาประทับตายังประทับตายัง
มากันที่สาวเกรซกาญจน์เกล้ากันบ้าง ที่เพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีไปหมาดๆ บรรยากาศในงานก็ดูอบอุ่นเป็นกันเอง เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่มาร่วมงาน มาในชุดสีขาว แต่มีไฮไลท์สำคัญ ที่ทำเอาหลายคนถึงกับเซอร์ไพรส์ปนอึ้ง เมื่อมีภาพวินาทีไฮโซขุนพล หอมแก้มสาวเกรซ เหมือนจะเป็นการเปิดตัวว่าคือคนพิเศษ ซึ่งสาวเกรซก็ยอมรับว่าขุนพลเป็นคนที่สนิทที่สุด เป็นคนที่พิเศษที่สุด ตอนนี้อยู่ในขั้นศึกษากัน เรียกว่าโป๊ะแล้วก็เปิดมันซะเลย มาที่ด้านสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ หลังจากที่เคยถูกไฮโซกึ้ง ปิดโรงหนังเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ผ่านมา คราวนี้ถึงคราววันเกิดหนุ่มกึ้งบ้าง เจนนี่ก็เลยขอตอบแทนสิ่งเล็กๆน้อยๆให้บ้าง โดยการเป็นแม่งานจัดงานวันเกิดให้กับกึ้ง ที่ปีนี้ยกพลกันไปจัดที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ งานนี้มีเพื่อนๆไปร่วมเป็นสักขีพยานกันเพียบ มาถึงช่วงไฮไลท์ที่สำคัญ ที่เจนนี่แอบทำเซอร์ไพรส์เป็นการตอบแทน ด้วยพลุยิ่งใหญ่ตระการตา ฉลองวันเกิดให้กับกึ้ง และมีเซอร์ไพรส์ทำป้ายไฟขนาดใหญ่ มีข้อความว่า Happy Birthday กึ้ง I love you โดยทั้งคู่ยืนโอบกอดดูพลุยามค่ำคืนสุดพิเศษนี้ด้วยกัน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก บอกเลยค่ะว่าหวานเวอร์ มาที่ฟากคู่รักที่แต่งงานกันไปแล้วบ้าง แต่บอกเลยค่ะว่าดีกรีความสวีทหวานเนี่ย ไม่แพ้คู่รักที่คบกันใหม่ๆเลยทีเดียว ขอเริ่มจากคู่รักข้าวใหม่ปลามัน อย่างสาวเอมมี่มรกตและไฮโซเจมส์ คู่นี้เพิ่งจะเข้าประตูวิวาห์กันไปได้ไม่นาน ก็มีรูปสวีทหวานออกมาให้ได้เห็นให้ได้อิจฉากันตลอด อย่างตอนงานวันเกิดของหนุ่มเจมส์ที่ผ่านมา สาวเอมมี่ก็แอบทำเซอร์ไพรส์จัดงานวันเกิดให้ พร้อมทั้งยังหอบเค้กสั่งทำพิเศษเป็นรูปสัญลักษณ์สายฟ้าวันแต่งงานของทั้งคู่ เอาไว้บนหน้าเค้กมาให้กับหนุ่มเจมส์ งานนี้สามีปลื้มสุดๆ ก็เลยขอจูจุ๊บแก้มภรรยาโชว์เอาซะเลย มาที่ทางด้านหนิงปณิตากับจินจริน คู่นี้หลังจากผ่านพ้นช่วงวิกฤต ตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็นับวันยิ่งดูสดใสดูอบอุ่นสุดๆ อย่างเมื่อตอนวันเกิดลูกสาวอย่างน้องนิริน ทั้งคู่ก็กอดกัน พร้อมกอดลูกสาวไปด้วย และเมื่อวันเกิดของสาวหนิงที่ผ่านมา จะมีแก๊งเพื่อนๆมาร่วมแจมด้วย แต่ทั้งคู่ก็ยังมีโมเมนต์สวีทให้เห็นเป็นระยะ ดูแล้วน่ารักสุดๆ ส่วนคู่ของสาวนานาไรบีนากับนักร้องหนุ่มฮิปฮอปเว thaithainew คู่นี้แต่งงานกันจนมามีโซ่ทองคล้องใจเป็นฝาแฝดสองบีสุดน่ารัก อย่างน้องบีน่าและน้องบุ๊กลีน แต่ความหวานของเวและนานาก็ไม่เคยลดลงเลย เมื่อวันเกิดของสาวนานา ทั้งคู่ก็โชว์จูจุ๊บกลางงานวันเกิดซะเลย ท่ามกลางเพื่อนๆที่ร่วมเป็นสักขีพยานรัก งานนี้เพื่อนๆก็เลยขอพากันแชร์โมเมนต์สุดสวีทหวานของเวและนานา โดยการแชร์ภาพของทั้งคู่ลงในอินสตาแกรม เห็นแล้วน่าประทับใจสุดๆ โอ้ยแบบเนี้ยจะมีน้องอีกสักหนึ่งบีไหมนะ ปิดท้ายที่คู่ของนักร้องมาเซอร์ ฮิวโก้จุลจักรกับภรรยาสาว ฮาน่า ที่วันเกิดของสาวฮาน่าที่ผ่านมา จัดในธีมชุดแฟนตาซีนานาชาติ งานนี้เพื่อนๆที่มาร่วมงาน ต่างก็แต่งตัวกันจัดเต็ม แม้แต่ฮิวโก้เองก็ยังแต่งตัวเข้าธีม มาร่วมงานภรรยาสาวสุดที่รักอีกด้วย แถมมีหอมแก้มฮาน่าโชว์อีก เห็นแล้วเนี่ยน่ารักสุดๆ บอกได้เลยค่ะว่าดีกรีความหวานของแต่ละคู่ ไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยจริงๆ